เสียงแฟนรับได้ดีมาก ก็ ตอนต้นก็ได้ขอบคุณไปแล้วเนาะ ก็อยากจะบอกว่า คือจริงๆเพลงต่อไปอยากจะร้องให้ทุกๆคนละค่ะ เพราะว่า อย่างที่รู้ก็คือออกเร็วออกวีคที่2อย่างนี้ ก็ ทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นความฝันของเมย์เนอะที่อยากเป็นหนึ่งใน A12 อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายพอได้เข้าไปก็ได้อยู่แค่แป๊บเดียว ก็ยังรู้สึกว่าได้ทำอะไรอย่างไม่เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ เห็นยังเห็นอะไรในตัวเมย์ยังแบบว่า <laughs> ใจเย็นเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้นะ ก็ ยังเห็นอะไรหายใจค่ะ <laughs> ยังเห็นอะไรในตัวเมย์ยังแบบว่ายังรักกันมากขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ ถ้าไม่มีพวกพี่ๆทุกคนก็คง ไม่มีคอนเสิร์ตวันนี้เหมือนกัน เอ้ย <laughs> ค่ะ หายใจแป๊บหายใจ ก็ อะไรค่ะ ร้องเพลงนี้ให้ทุกคนนะคะ ถึงที่เคยเดินทำร้ายมา ใจ เหมือนไม่มีคุณค่า ใด เป็น ของที่ไม่น่าสนใจ โดนเหวี่ยงทิ้งไป รักษาเท่าไรก็เหมือนเดิม ไร แม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างในบุบสลายจนเกินจะคิดเยียวยา จนเมื่อฉัน ได้มาเจอกับเธอ คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล ใจฉันขึ้นมาจากพื้น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรับกัน รักได้ทุกเรื่องที่ฉันเป็น รักไม่ว่าเป็นมาเช่น ไร จากสิ่งของไม่มีความหมายข้างในเกิดเป็นใจดวงหนึ่งที่รักเพียงเธอ ฉันก็รู้ว่าโชคดีแค่ไหน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รักเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรับกัน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รักเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรับกันคนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รักเอามาใส่ใจ ดูแล จากสิ่งของที่ไม่มีค่าอะไรกลับมาเป็นคนเดียวในใจของเธอ ฉันได้มีชีวิตต่อจากนี้ เพื่อเธอ เล่นมุกกันเนี่ย <laughs> โอ้ตายละ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ รักทุกคนเหมือนกันนะ